เราจะเริ่มแถวที่สามกันนะคะ แถวที่สามเราโซ่สามก่อน หันหลังกลับ เราจะทำ พอหนึ่งคอลงมาในนี้ในช่องนี้ เราจะทำไป สองหลัก นะคะหลังจากนั้นตามด้วยโซ่สองลงไปช่องเดิม อีกสองหลัก หลังจากนั้นโซ่สอง อ่ะย้ายมาลงช่องนี้ เห็นไหม อ่ะย้ายมาลงช่องนี้หนึ่งหลักนะคะ ตามด้วยโซ่สอง มาลงในช่องนี้ เราจะลง สองหลัก อ่าครบสองหลักแล้วตามด้วยโซ่สองค่ะ ลงไปอีก สองหลัก อ่ะ นะคะเมื่อครบสองหลักแล้ว ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แถวที่ สาม